สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้ว ล่าสุดนะครับล่าสุดเลขออกเลขเบิ้ลอีกแล้วนะครับ ซึ่งจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ในงวดที่ออกเลขเบิ้ลแบบนี้นะครับ เลขมันก็ออกคล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้ออกแตกต่างกันเยอะเท่าไหร่นะครับเนาะเนี่ยเหมือนในงวดเนี้ยนะครับ เบิ้ลล่างแล้วก็มาเบิ้ลบน แล้วก็มาเบิ้ลอีก เบิ้ลล่างมาเบิ้ลบน แล้วก็มาเบิ้ลอีกเนี่ยแถมยังเป็นเลขเบิ้ลใกล้เคียงกันเลยนะครับ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับนั่นแหละนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับก็ออกเบิ้ลล่างนะครับ แล้วก็มาออกเบิ้ลบน เบิ้ลล่างด้วยนะครับเนี่ยซึ่งออกแบบนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ จะมาเปรียบเทียบให้ได้ดูกันว่าเอ๊ะนะครับในงวดนี้มันพอจะเป็นเลขไหนได้บ้างนะครับ ใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าเลขมันจะออกในตัวไหน มีทั้งสูตรใหม่แล้วก็ในสูตรเก่าให้ได้ดูให้รับชมกันนะครับเนาะอ่ะใน เลขเบิ้ลแบบนี้นะครับ ถ้ามันออกเบิ้ลแบบนี้นะครับเนี่ย แต่ก่อนก็ต้องเอาเบิ้ลล่างมาก่อนนะครับเนาะนี่เบิ้ลล่างเหมือนกันนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับเขาจะเลขในตรงเนี้ยตำแหน่งตรงเนี้ยจะมาออกอีกนะครับ ในงวดถัดมา เราจะมาหาในงวดล่าสุดนะครับ เนี่ยสามกับแปดนี่ก็มาสามมาแปด สองกับศูนย์นี่มาสอง สามกับสี่นี่มาสี่ สี่กับเจ็ดเนี่ยมาเจ็ด แสดงว่าล่าสุดเนี่ย นะครับก็ต้องเป็นหนึ่งกับเก้า หนึ่งกับเก้าจะมาคู่กันกับตัวไหนนะครับ ซึ่งเท่าที่ดู ตรงนี้แล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ซ้ำกันเลย ไม่ได้ซ้ำกันยังไงนะครับ อันนี้สามกับแปดเนาะสาม แปดอ่ะคู่กันกับแปดอ่ะคู่กันกับหก กับหกกับสามกับแปด สามกับแปดด้วยนะเพราะว่ามันตรงนี้มันสาม แปด สองกับศูนย์นะสองคู่กันกับสี่ เนี่ยมันยังไม่ซ้ำกันเลยสาม สี่ หก แปด สามกับสี่ อ่าอันนี้สี่มาเนี่ยคู่กันกับเจ็ด แล้วก็ เจ็ดกับสี่อ่ะมีมีมีอันนี้ซ้ำกันกับหกในตรงนี้นะครับ เนี่ยแต่ส่วนมากก็มันก็ไม่ได้ค่อยซ้ำกันนะครับเนาะที่เหลือก็คือจะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เก้า ถ้ามันจะซ้ำมันก็ต้องซ้ำในงวดนี้สามหรือแปด สามกับแปด ก็ ช่วงนี้ไม่มีแปดไม่มีสามแค่นี้เลยเนาะนะครับเนี่ยเนี่ย ก็ถ้าจับคู่กันนะครับก็จะได้ที่ในหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เก้า ก็มีโอกาสนะครับเนาะ อ่ะก็ลองนำไปจับดูแล้วกันนะครับ เนี่ย ในชุดนี้นะครับ อ่ามีอีกชุดหนึ่งนะครับถ้าดูตรงนี้ต่ออีกนะครับจะมีอีกชุดหนึ่งซึ่งจะได้นะครับในที่ในเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวถ้าอยากได้เลขวิ่งตัวเดียวต้องนำนะครับ ตรงนี้บวกกันงวดก่อนหน้านะครับ เนี่ยสี่หลักตรงนี้ไล่มาตั้งแต่ในหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยจับบวกกันทั้งหมดสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกกับสองได้สี่ สี่บวกกับสองได้หก นี่ก็มาหก นี่เลขวิ่งตัวเดียว อันนี้เหมือนกันนะครับ บวกกันเก้าบวกกับแปดเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกกับ ห้าเป็นสิบสอง สองบวกกับสองได้สี่ นี่ อ่าเนี่ยสังเกตว่ามาบนเหมือนกันสี่ อันนี้เหมือนกันนะครับหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยสามบวกกับ หนึ่งเป็นสี่ สี่บวกกับสี่เป็นแปด แปดบวกกับสองก็ได้ศูนย์ นี่ นี่ศูนย์นี่นี่ก็มาบน ตรงนี้เหมือนกันนะครับหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน เจ็ดบวกกับเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกกับหนึ่งได้ห้า ห้าบวกกับสองได้เจ็ด นี่ก็มาบน นะครับ เนี่ย เจ็ด ศูนย์มาบนสี่ก็มาบนในหลักร้อยหกก็ มาบนในหลักสิบก็แสดงว่าล่าสุด นำตัวนี้บวกกันเจ็ดบวกกับสองนี่ได้เก้า เก้าบวกกับหนึ่งได้สิบนะครับศูนย์บวกกับหนึ่งได้หนึ่งก็แสดงว่าเลขวิ่งตัวเดียว งวดนี้หนึ่งก็หนึ่ง นี่เลยแสดงว่าเลือกเอาแค่ในชุดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเพิ่มหนึ่ง สาม หนึ่ง แปดก็ได้นะครับเนาะอืมถ้าว่าหนึ่งจะมานะครับเนาะอ่ะเพิ่มไป หนึ่ง สามหรือหนึ่ง แปดนะครับเนี่ยหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปดนะครับวิ่งหนึ่งอ่ะยังไงก็ขอให้สถิติแบบนี้นะครับมาอีกแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มีเลขในตรงนี้ ก็เป็นได้นะครับก็เป็นไปได้หมดนะครับเนาะหรือใครเห็นมองเป็นเลขเด็ดนะครับตรงในจุดไหนอะไรนะครับหรือเอางวดก่อนหน้ามาเป็นเลขเด็ดหรือใครมีแนวทางดียังไงก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะอืม เท่าที่ดูแบบนี้ ตรงในที่ในนะครับ ในหลักแสนหลักแสน หลักหมื่นหลักแสน ก็ ถ้าเท่าที่ดูแล้วผมว่ามันก็ถ้าเบิ้ลอะถ้าเบิ้ลจะมาห้าห้าแปดแปดเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด มาห้าห้าอ่ะเหมือนในตรงนี้ช่วงนี้มาห้าห้ามีห้าห้า มาเลข คี่ต้องมาเลขคี่สองก็แสดงว่าถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลเลขคี่นะครับถ้าเบิ้ลเลขคี่ก็ก็ อ่ะเนี่ย ถ้าเบิ้ลนะครับถ้าเลขเบิ้ลจะมา ก็เก้าเก้า เจ็ดเจ็ดสามสามนี่แหละเนาะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันจะมาเบิ้ลอีกนะครับเพราะว่ามันก็มีโอกาสเนี่ยมาห้าห้าแปดแปดเก้าเก้าเนี่ยหกหกห้าห้าเนี่ยอาจจะเป็นเบิ้ลตัวไหนเนี่ย เนี่ยเนาะ เออลองดูแล้วกันนะครับเนาะเลขเบิ้ลนะใครชอบเลขเบิ้ลซื้อไม่ต้องไปกลับนะฮะสำหรับในที่ในเลขเบิ้ลนะครับหรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรอื่นๆนะครับซึ่งงวดที่แล้วนี่สูตรก็เข้าแค่ในเลขเด่นนะครับสูตรสำหรับในที่ในสูตรเก่านะครับเนาะอ่ะตัวเจาะยังยังไม่เข้าเนาะสลับในที่ในสูตรนะครับสูตรก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปนะครับส่วนในหวยที่ออกในวันศุกร์เนี่ยนะฮะเนาะหวยที่ออกในวันศุกร์ก็ถือว่านะครับ มีมีเข้ามาแต่ในที่ในเลขเด่นนะครับตัวตัวเจาะเนี่ยมันไม่เข้านะครับสลับในหวยที่ออกวันศุกร์ก็ เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสลับในหวยวันศุกร์เนี่ย เนี่ยบางบางท่านจับคู่ไม่เป็นนะครับเนาะก็จับไปนี่ครับเนี่ยเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกจับไปแค่เนี้ยศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเนาะเออผมว่ามันไม่น่าจะงงครับเนาะเออถือว่ายังไงนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับในวันศุกร์สูตรนี้ก็เดี๋ยวใช้ในวันศุกร์ถัดไปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะมันก็ยังออกมันก็ยังมีห้าแล้วเอ้านะครับเนาะแต่มันออกเลขเบิ้ลนี่เนาะ นอกตำรานะครับออกเลขเบิ้ลมาแบบนี้เบิ้ลทั้งข้างบนข้างล่างนะครับเนาะเนี่ยแต่ก็ยังมีห้านะครับเดี๋ยววันศุกร์ถัดไปก็เดี๋ยวมาใช้ในสูตรหวยวันศุกร์แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงวันจันทร์มีสูตรหวยวันจันทร์เออให้ได้ดูให้ได้รับชมกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ